สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะแอดก็ให้เด่นอยู่ที่3วิ่ง4แล้วก็วิ่ง9นะคะ ก็จะเข้า3663นะคะ แล้วก็4554นะคะ แล้วก็ชุด3ตัวนะคะ3ตัวตรงนะคะ345นะคะ45นะคะกับ36นะคะ3663นะคะ ก็ถือว่าน่าจะโอเคนะคะ เข้าชุด3ตัวด้วยนะคะ2ตัวบน2ตัวล่างได้หมดเลยนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะแอดก็ให้เด่นอยู่ที่4วิ่ง3แล้วก็วิ่ง9นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ4นะคะแอดก็จะให้4004นะคะ4004 4334 4664แล้วก็4994นะคะ3ก็จะให้3003 3113 3663 3993นะคะ9นะคะแอดก็จะให้9009นะคะ9009 9119 9559 แล้วก็9669นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ4นะคะแอดก็จะชอบ43นะคะ43กับ46นะคะ3นะคะแอดก็จะชอบ30นะคะ30กับ3 3 1นะคะ9นะคะแอดก็จะชอบ96กับ95นะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้44 33 99แล้วก็00นะคะ ชุด3ตัว ชุด3ตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้649 031 195แล้วก็439นะคะ เราจะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่22นะคะเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ